ครับสวัสดีครับพบกันเช่นเคยกับการดูดวงเสี่ยงทายทำนายไพ่ยิปซีไพ่ทาโร่กันนะครับยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมทำการดูดวงด้วยตัวผมเองเพียงคนเดียวไม่มีทีมงานไม่มีผู้ช่วยไม่มีแอดมินและไม่มีลูกศิษย์ใดๆทั้งสิ้นผมไม่ได้รับสอนนะครับ และที่สำคัญที่สุดเลยคือผมจะไม่มีการติดต่อใครไปก่อนทั้งสิ้นไม่มีการชักชวนทำบุญไม่มีการขอผลประโยชน์ใดๆนะครับโอเคครับมาเข้าเรื่องการดูดวงเสี่ยงทายไพ่ทาโร่กันวันนี้เลยนะครับวันนี้เราก็จะมาดูดวง random กันเช่นเคยนะครับการดูดวง random ไพ่ทาโร่ปกติผมก็จะใช้ไพ่1สำรับหรือ2สำรับแล้วแต่ความเหมาะสมของเนื้อหาซึ่งวันนี้ผมจะใช้เพียง1สำรับเท่านั้นนะครับนะมาทำการเสี่ยงทายกันนะครับหัวข้อ random วันนี้ก็คือ ใครกำลังหลงรักคุณสุดๆไปเลยหัวข้อเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์สบายๆเช่นเคยนะครับดูกันได้สบายๆดูได้ทุกท่านนะครับดูได้ทุกท่านทุกราศีนะครับ ใครกำลังหลงรักคุณสุดๆไปเลยมาเสี่ยงทายกันผมทำนายไพ่ตามแนวทางสากลนิยมผมไม่ได้มีพลังวิเศษใดๆนะครับและนี่คือความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะมาเสี่ยงทายกันทำใจสบายๆวันนี้คุณได้ไพ่ โอ้โห The Devil ใครหลงรักคุณมากๆนะใครกำลังหลงรักคุณมากๆมีคนหลงรักคุณมากๆอยู่แน่ๆตอนนี้นะถ้าเป็นพลังงานฝั่งเขา Devil คือตัวแทนของความรักความหลงความเสน่หาใดๆแม้แต่การคิดจินตนาการเรื่อง18บวกหรือเรื่องใดๆอะไรแบบนี้ เขาอาจจะแอบเอาคุณไปจินตนาการหรือว่าหลงรักคุณมานานแล้วมีความพิศวาสคุณนะครับประมาณนี้คุณไม่ต้องกังวลนะครับคนคนนี้ผมมองว่า Devil นี้เป็นแค่ความคิดของเขาเขาคงไม่ได้มาทำอันตรายอะไรคุณอย่างแน่นอนเพียงแต่ว่าช่วงเวลานี้ อาจจะมีการจีบกันอยู่หรือพยายามเข้าใกล้ชิดพยายามเข้ามาตีสนิทก็ขอให้ดูดีๆนะมันจะมีบุคคลอยู่ไม่กี่ประเภทอย่างแรกคือปากว่ามือถึงแบบนี้ตัดคัดออกได้เลยนะอย่าไปยุ่งหรืออย่างอีกอย่างหนึ่งก็คือคนที่ไม่เคยรู้จักมาก่อนพยายามมาจีบก็ดูดีๆว่าเขามีตัวตนหรือไม่และอีกประเภทคือพวกที่มีตัวตนอยู่แล้วรู้จักกันอยู่แล้วแบบนี้ค่อนข้างคบได้ก็ลองศึกษาดูนะครับประมาณนี้มีคนหลงรักคุณอยู่แน่นอนนะแล้วจะมีเข้ามามากกว่า1คนด้วย ดังกล่าวไปแล้วนะ แล้วก็ โอ้โหอัศวินถ้วยเขาไม่รีรอเขาไม่รอช้าคนคนนี้จะเดินหน้าเข้ามาจีบคุณว่ากันไปตามหน้าไพ่พลังงานดีมาแบบนี้ก็ต้องทำนายแบบนี้นะครับอัศวินถ้วยไม่ได้หลงรักธรรมดามีทั้งความ Devil ทั้งอัศวินถ้วยเขาหลงรักคุณเขาอยากได้คุณเขาจะมาจีบคุณแน่นอนในไม่ช้านี้มีโอกาสที่เขาจะมา take action บางอย่างกับคุณเช่นเข้ามาจีบตรงๆหรือส่งของขวัญของกำนัลมาให้หรือแม้แต่ฝากข้อความใดๆมาหรือแม้แต่เข้าหาคุณผ่านทางคนรู้จักมีโอกาสที่เขาและคุณจะมีเพื่อนร่วมกันอยู่ในสังคมเดียวกันติดต่อสื่อสารกันได้อย่างน้อยที่สุดจะมีโซเชียลมีเดียของกันและกันเอาไว้ส่องดูกันได้อะไรแบบนี้นะครับและเขาจะทำยังไงต่อไปจะ take action เร็วๆนี้หรือไม่ ความอัศวินถ้วยนี้ดูทรงแล้วมาจีบแน่นอนแต่จะไม่ถึงกับใจร้อนอะไรมากมายเขาจะค่อยๆเข้าหาคุณอย่างสุภาพอัศวินถ้วยนี่มาแบบสุภาพสบายใจได้ถ้าใครมาทำบ้าๆบอๆลุ่มล่ามตัดทิ้งคัดออกได้เลยไม่ใช่อัศวินถ้วยนี่สุภาพอ่อนหวานอ่อนโยนแน่นอนแล้วก็ โอ้ Temperance เขาให้เกียรติคุณมากในสายตาเขามองคุณดีมากเลยเขามองว่าคุณเนี่ยแหละที่จะมาเติมเต็มชีวิตเขาได้คำว่ามาเติมเต็มชีวิตไม่ได้แปลว่าเขาจะขาดตกบกพร่องอะไรนะแต่หมายความว่าคนเรานี่มันก็ทุกคนไม่มีใคร perfect ไม่มีใครสมบูรณ์แบบเราจะรู้สึกมีความรู้สึกมี sense บางอย่างในการเลือกคู่หรือเลือกเพื่อนก็แล้วแต่นะเราทำอันนี้ได้เรามีความสามารถอย่างนี้แต่บางอย่างเราก็บกพร่องบ้างอะไรบ้างหรือว่ายังทำได้ไม่เต็มความสามารถถ้าได้คนที่เก่งด้านนี้มาช่วยเติมกันเต็มกันก็จะดีอะไรแบบนี้นี่คือลักษณะการเติมเต็มเติมเต็มไม่ได้แปลว่ามาอุดจุดบกพร่องอะไรแต่หมายความว่ามาช่วยส่งเสริมซึ่งกันและกันแบบนี้นะครับประมาณนี้โอเคไปกันต่อนะ ดีงามวันนี้แล้วก็ ใครหลงรักคุณมากๆเขาเป็นใคร ขอให้ไพ่บอกทีนะครับ คนกันเองใช่หรือไม่ใช่ ถามว่าคนกันเองใช่หรือไม่ได้ judgment ใช่คนกันเองคนที่รู้จักกันแล้วย้ำว่ารู้จักกันแล้วมีลักษณะนิสัยสุภาพอ่อนหวานอ่อนโยนนุ่มนวลไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่คำว่าอ่อนหวานอ่อนโยนนุ่มนวลไม่ได้แปลว่าจะต้องนุ่มนิ่มอะไรแบบนั้นแต่หมายความว่าเป็นคนสุภาพนะแล้วรู้จักกันอยู่แล้วย้ำว่ารู้จักกันอยู่แล้วหมายความว่าจะไม่ใช่คนหน้าใหม่ๆที่ไม่รู้จักกันเลยอยู่ๆโผล่เข้ามาจีบแบบนั้นระวังจะโดนหลอกนะครับสมัยนี้นะแล้วก็ เขาจะเข้ามาอย่างไร รู้จักกันอยู่แล้วสนิทกันมากน้อยแค่ไหนใช่คนที่คุณนึกถึงอยู่หรือเปล่า ใช่ <laughs> คนนี้เป็นคนที่คุณนึกถึงอยู่คุณกำลังสงสัยคนนี้อยู่ว่าคนนี้หรือเปล่าที่ชอบฉันใช่เขาชอบคุณมากและเขาโสดเขาค่อนข้างมีชีวิตที่ดีงามมีความเพียบพร้อมในตัวเองค่อนข้างสูงแต่ดังกล่าวไปแล้วว่าคนเราไม่มีใครสมบูรณ์แบบเพราะฉะนั้นเขามองว่าคุณเป็นคนสำคัญที่จะเข้ามาเติมเต็มชีวิตเขาให้สมบูรณ์แบบยิ่งขึ้นมีโอกาสเจริญเติบโตยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นร่วมกันได้เลยนะครับคนคนนี้ไม่ธรรมดา ขอดูลักษณะของเขาหน่อยได้ไหมครับ ไพ่บอกเราหน่อยนะครับ อยากให้ไพ่บอกลักษณะของคนคนนี้เอาหน่อยนะครับชัดๆเลยนะ โอ้โห8ไม้เท้า Eight of Wands ถ้าถามถึงลักษณะแล้วได้8ไม้เท้าตำราสากลว่าไว้คนนี้เป็นคนรักความก้าวหน้าค่อนข้างมีความทะเยอทะยานแต่ไม่ได้แปลว่าไม่ดีนะทะเยอทะยานในที่นี้หมายถึงทะเยอทะยานในทางที่ถูกต้องเขานิยมการต่อสู้การแข่งขันในกรอบในกติกาคนคนนี้เชื่อใจได้ว่าจะไม่คดโกงใครแล้วก็ ลักษณะของเขาอีกอย่างหนึ่งก็คือในความแปดไม้เท้าเนี่ยรูปร่างหน้าตาถูกใจคุณด้วยนะถ้าจะพยากรณ์ทำนายกันไปตามเนื้อหาสากลความแปดไม้เท้านี่คือรูปร่างหน้าตาถูกใจเรียกว่าถ้าคุณเห็นหน้าเขาคุณอยากพัฒนาความสัมพันธ์กับเขาตรงสเปคแน่นอนนอกจากนี้ก็คือยังมีความสามารถที่จะมาส่งเสริมซึ่งกันและกันความสามารถของเขาสามารถมาส่งเสริมชีวิตคุณความสามารถของคุณจะสามารถไปส่งเสริมชีวิตเขาต่างฝ่ายต่างเอื้อซึ่งกันและกันได้ประมาณนี้ดีนะ คบหากันแล้วดีมีโอกาสเจริญก้าวหน้าร่วมกันคุณกับเขานี่ อยากให้ไพ่บอกเพิ่มเติมสักหน่อย แนวโน้มความสัมพันธ์นี้จะเป็นไปในทิศทางใด จะลงเอยกันเร็วๆนี้หรือไม่อย่างไร โอ้ไพ่รู้ใจเรามากถามว่าทิศทางความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรมีแนวโน้มจะลงเอยเร็วๆนี้หรือไม่อย่างไรได้สองถ้วยออกมาเลยไพ่รู้ใจเรามากคำตอบคือใช่จะได้ลงเอยเร็วๆนี้เร็วๆนี้มันแค่ไหนระยะเวลายืดหยุ่นได้อย่าไปปักใจใจจดใจจ่อนับวันนับเวลามันจะทำให้รู้สึกเครียดกังวลได้ให้ใช้ชีวิตสบายๆไปนะครับคำว่าเร็วๆนี้คือนับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปนะจนถึง 1-3 เดือนหรือจะอยู่ในช่วงเวลาใดก็แล้วแต่ผมไม่อยากให้ยึดติดกับช่วงเวลามากมายเพียงแต่ว่า2ถ้วยออกมาการันตี confirm ยืนยันว่าคนคนนี้ที่จะมาจีบคุณนี้ที่หลงรักคุณมากนี้มีดวงเป็นเนื้อคู่กับคุณนะคำว่าดวงเนื้อคู่ก็ไม่ได้แปลว่าคนนี้จะต้องติดตามกันทุกชาติทุกภพไปตามความเชื่อคนเราตามความเชื่อเกิดมาแล้วหลายภพหลายชาติมีคู่มาแล้วหลายต่อหลายครั้งเรียกว่าแต่ละภพแต่ละชาติก็มีคู่ที่แตกต่างกันไปเพราะฉะนั้นอย่าไปปักใจมากมายว่าจะใช่เนื้อคู่ที่ตามกันมาเกิดหรือไม่เอาแค่ว่าชาติภพปัจจุบันชีวิตที่อยู่ปัจจุบันเนี่ยปัจจุบันตอนเนี้ยที่ยังมีชีวิตมีลมหายใจอยู่ตอนเนี้ยคนคนนี้เขาทำดีกับเราแค่ไหนจริงใจกับเราแค่ไหนคุณพิสูจน์ได้ด้วยตัวคุณเองนะครับประมาณนี้ย้ำเลยนะว่าไม่ต้องไปใส่ใจกังวลว่าเอ้ยใช่คู่ในอดีตชาติหรือเปล่าไม่ต้องไปย้อนไกลขนาดนั้นเอาแค่ปัจจุบันชาติปัจจุบันตอนนี้เท่านั้นเขามีโอกาสเป็นคู่ของคุณสูงมากคนคนนี้จะมาทำดีกับคุณเป็นพิเศษทำดีเกินเพื่อนทำดีเกินกว่าคนสนิทแล้วมันจะมีเซนส์บางอย่างนะคนเราเวลาเจอคู่รักเจอคู่ครองเนี่ยมันจะมีความตังหงิดตังหงิดในใจว่าเฮ้ยใช่แน่แน่ใช่แน่แน่คนนี้แน่แน่อะไรแบบนี้ถ้าคุณถามว่าใช่คนที่คุณนึกถึงอยู่ไหมไพ่บอกว่าใช่ส่วนในทางปฏิบัติจะลงเอยกันได้รวดเร็วทันใจแค่ไหนอยู่ที่การปฏิบัติต่อกันนะครับเพราะบางทีมันก็มีนะเนื้อคู่กันเจอกันแล้วแต่ต่างฝ่ายต่างมีนิสัยพูดน้อยขี้อายอะไรแบบนี้ก็อาจจะปรับตัวเข้าหากันยากนิดนึงในระยะแรกแต่ถ้าเป็นคนกล้าแสดงออก ปากตรงกับใจหรือว่าคิดอะไรก็บอกกันตรงๆแบบนี้ก็จะเข้าหากันได้ง่ายหน่อยก็นะในทางปฏิบัติจะคบหากันได้เร็วแค่ไหนขึ้นอยู่กับลักษณะนิสัยของคุณและเขานะครับซึ่งจะไม่สามารถตรงกับทุกท่านนะครับเพราะนี่คือการเสี่ยงทายนะย้ำว่าคือการเสี่ยงทายแปลว่ามีโอกาสเกิดขึ้นคุณเจอเนื้อคู่แล้วโอ้ ไม่ธรรมดา แล้วก็ ยินดีด้วยจริงๆแล้วเนื้อคู่คนนี้จะลงเอยกับคุณเร็วๆนี้ไหมเนี่ยจะมีปัญหาใดๆหรือไม่หรือไพ่อยากบอกอะไรเพิ่มเติมหรือไม่ โอ้ สามถ้วยคุณครับเมื่อกี้สองถ้วยเนื้อคู่ตามด้วยสามถ้วยความเฉลิมฉลองเฮ้ยรักจริงหวังแต่งนะเนี่ยมีโอกาสเกิดงานมงคลมีโอกาสเกิดสิ่งดีๆมีโอกาสเกิดความยินดีร่วมกันสามถ้วยตามไพ่ original คือความยินดีการเฉลิมฉลองนะครับไพ่ยิปซีสมัยนี้มี หน้าไพ่ที่หลากหลายแล้วแต่ศิลปินจะรังสรรค์วาดสวยๆงามๆแตกต่างกันออกไปแต่ถ้ายึดตามไพ่ original เนี่ยดั้งเดิมเลยเนี่ยสามถ้วยคือการเฉลิมฉลองยินดีเอาเฮ้ชัยโยนะเตรียมตัวเตรียมใจมีโอกาสเข้าประตูวิวาห์มีโอกาสแต่งงานหรืออย่างน้อยที่สุดถ้าคุณยังไม่ได้คิดไกลถึงขั้นแต่งงานแต่งการคนโสดมีโอกาสได้คู่ที่ถูกใจมีโอกาสพัฒนาจากคนรู้จักเป็นเพื่อนจากเพื่อนเลื่อนเป็นแฟนจากแฟนขอกันแต่งงานหรือวางแผนอนาคตร่วมกันเอ้าว่ากันตามหน้าไพ่ส่วนเหตุการณ์จริงจะเกิดขึ้นหรือไม่อยู่ที่คุณกับเขาจะไปตกลงกันโอเคมาดูกันเพิ่มเติมนะครับ คู่นี้เชียร์ขึ้นจริงๆเชียร์ให้คนรักกันเราถนัดมาก ไพ่ออกมาเห็นดีขนาดนี้โอ้โห ทำนายเป็นอย่างอื่นไม่ได้เลยนอกจากความรักของคนสองคนที่เป็นคู่กันและจะมีความยินดีร่วมกันเขารักคุณมาก และจะมีโชคดีด้านอื่นๆเพิ่มเติมไหมขอให้ไพ่บอกเพิ่มเติมทีสิครับ โอ้โห The Magician ถามว่าจะมีโชคดีด้านอื่นไหม Magician ออกมาทำนายได้เลยว่านอกเหนือจากความรักความสัมพันธ์ที่เราดูวันนี้นะคุณจะมีโชคดีด้านอื่นด้วยคนที่เคยมีปัญหาใดๆในชีวิตคุณจะได้รับการคลี่คลายปัญหาถ้าเคยลำบากจะสุขสบายยิ่งขึ้นหรือมีทางออกมีทางแก้ไขคนที่สบายอยู่แล้วจะสบายยิ่งขึ้นแบบนี้ The Magician ไพ่ของนักปราชญ์หมอดูครูบาอาจารย์และปาฏิหาริย์ตามภาพ Magician ชี้มือขึ้นฟ้าตำราว่าไว้ว่าคล้ายกับว่าเรากับเสกมนต์คาถาประมาณนี้ตามความเชื่ออีกเช่นกันเมื่อใบนี้ปรากฏออกมาถ้าคุณเป็นสายมูคุณชอบทำบุญคุณชอบขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคุณจะได้ตามวาสนามีโอกาสได้ทันอกทันใจเคยไปขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดๆไว้เร็วๆนี้หรือไม่คุณจะได้ตามนั้นนะครับประมาณนี้เลยโอเคมาดูกันต่อ ไม่ธรรมดาแล้ววันนี้ มีคนรักมีคนปลื้มมีคนอยากได้คุณเป็นคู่ครองมีแนวโน้มเป็นเนื้อคู่กันสูงมากและมีแนวโน้มจะเกิดความเฉลิมฉลองยินดีและมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จเรื่องอื่นๆด้วยนะเรื่องอื่นๆด้วยเรื่องอื่นๆด้วยเด็กถือไม้เท้าเอ้ยแจ๋วเลยใบนี้บ่งบอกว่าคุณจะมีการเจริญเติบโตนะตัวคุณเองจะมีการเจริญเติบโตก้าวหน้าในหน้าที่การงานถ้าคุณบอกว่าช่วงนี้คุณยังไม่สนใจเรื่องความรักอยากจะใช้ชีวิตส่วนตัวเอางานเอาการเอาเงินก่อนคุณจะประสบความสำเร็จได้ดังใจเลยนะครับประมาณนี้โอเคมาดูกันต่อนะครับ แล้วก็ ดีงาม ดีงามจริงๆวันนี้ ไพ่อยากบอกอะไรเพิ่มเติมหรือไม่ โอ้โหสี่ถ้วย Four of Cups อันนี้ก็ต้องเป็นคำแนะนำเล็กน้อยนะว่าช่วงเวลาที่จะมีคนเข้ามาจีบมีคนมารักมาชอบเนี่ยเราอาจจะเจออุปสรรคอย่างอื่นหรืออาจจะมีความอารมณ์เสียหงุดหงิดเรื่องอื่นระวังอย่าเอาไปลงกับคนรักนะครับนะหรือกับเพื่อนกับใครก็แล้วแต่ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่ดวงดีของคุณขอให้เชื่อมั่นว่าเป็นช่วงเวลาที่ดวงดีมีโอกาสเฉลิมฉลองมีโอกาสยินดีมีโอกาสได้รับข่าวดีแต่มันก็จะมีบางอย่างอยู่ดีที่ไม่ค่อยถูกใจสักเท่าไหร่อาจจะเป็นการรอคอยผลบางอย่างรอคอยบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ทันใจนักอย่าเผลออารมณ์เสียใส่คนรักไม่ว่าจะเป็นคนรักที่เป็นคู่ครองหรือคนรักที่เป็นแฟนกันหรือคนรักกันแบบกัลยาณมิตรก็แล้วแต่เอาเป็นว่าทำอารมณ์ให้สบายๆเข้าไว้อย่าอารมณ์เสียใส่ใครทั้งสิ้นแล้วคุณจะโชคดียิ่งขึ้นนะครับโอเคมาดูกันต่อนะครับ แล้วก็ ทิศทางความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรต่อไปหรือจะมีสิ่งดีๆใดๆเกิดขึ้นอีกหรือไม่ขอให้ไพ่บอกทีนะครับ โอ้โห The Empress ไพ่จักรพรรดินีหายห่วงสบายใจละวันนี้ มีทั้งเนื้อคู่มีทั้งเฉลิมฉลองมีทั้งไพ่ดีๆมากมายและ Empress เขามองคุณดีมากคุณคือคนสำคัญในสายตาของเขาคุณดูดีมากในสายตาของเขาบางท่านอาจจะถ่อมตัวว่าโอ๊ยฉันก็ไม่ได้มีอะไรดีมากมายหรอกฉันก็ธรรมดาธรรมดานั่นคือคุณคุ้นเคยกับตัวเองแต่เวลาคนนอกคนอื่นเขามองมาเขามองคุณแบบยกย่องเหลือเกินคุณไม่ธรรมดาในสายตาเขาดังกล่าวไปตอนต้นแล้วว่าเขามั่นใจว่าคุณนี่แหละที่จะมาส่งเสริมชีวิตเขาให้เจริญก้าวหน้าไปด้วยกันประมาณนี้ Empress ออกมาถ้าคุณผู้หญิงมาดูคลิปนี้เสี่ยงทายได้ใบนี้คุณจะมีชีวิตที่ดีขึ้นได้ยกระดับชีวิตมีฐานะที่สูงขึ้นได้รับเกียรติได้รับการนิยมชมชอบนะครับมีโอกาสเข้าสังคมไฮโซคุณผู้ชายดูคลิปนี้เสี่ยงทายได้ใบนี้มีโอกาสเป็นดวงนารีอุปถัมภ์จะมีโชคดีจากสุภาพสตรีอะไรทำนองนี้และแถมให้ถ้าท่านที่คบหากันอยู่แล้วมีคู่มีความรักที่ดีงามอยู่แล้วครองคู่กันแล้วคุณมีโอกาสมีบุตรมีลูกนะครับมีโอกาสตั้งครรภ์นะประมาณนี้ถ้าพร้อมจัดไปถ้าไม่พร้อมคุมไว้ก่อนโอเค มาดูกันต่ออีกสักใบนะครับ ขอใบสรุปส่งท้ายสวยๆวันนี้ไพ่อยากบอกอะไรเราเพิ่มเติมหรือไม่มีคำแนะนำใดๆหรือไม่ทิศทางความสัมพันธ์วันนี้แนวโน้มดีทุกใบที่เปิดมาทั้งหมดใบสุดท้ายนี้อยากบอกอะไรเราเพิ่มเติมขอส่งท้ายสวยๆสักหนึ่งใบนะครับ โอ้โหสวยจริง โอ้เห็นเลยนะ6ไม้เท้า Six of Wands ไพ่ Victory ไพ่แห่งชัยชนะใบนี้ออกมาตำราสากลทำนายไว้ตีความเป็นอย่างอื่นไม่ได้เลยนอกจากชัยชนะชัยชนะและชัยชนะเตรียมชัยโยไม่ว่าคุณคิดอ่านการใดอยู่คุณจะประสบความสำเร็จในเรื่องนั้นๆหรือประสบความสำเร็จหลายเรื่องได้ด้วยในกรณีที่วาสนาคุณมาถึงพอดีคุณที่สะสมความดีมานานทำบุญทำกุศลมาโดยตลอดไม่เบียดเบียนตนเองไม่เบียดเบียนผู้อื่นคุณจะสุขสมหวังชัยชนะมาแล้วรับไว้เลยนะครับชีวิตที่ความสุขความเจริญมาถึงแล้วน้อมรับไว้เลยผมรับด้วยคนโอเคขอบพระคุณทุกการติดตามขอให้มีความสุขความเจริญทุกท่านแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ